สวัสดีทุกคน ฉันชื่อหมวย ช่วงนี้โควิดตกงานกันเป็นแถวๆ ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น เราชนะ ไทยชนะ คนละครึ่งอะไรก็ไม่เคยได้กับเขาเลย สงสารตัวเองชะมัด แม่ฉันก็โทรมาเร่งอยากให้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดทุกวัน เพราะเป็นห่วงว่าฉันจะกินอยู่ยังไงช่วงตกงาน แต่ฉันก็ไม่อยากกลับไปหรอกนะ เพราะขืนกลับบ้านทุกคนจะต้องรุมถามว่าฉันมีแฟนหรือยัง อยู่นั่นน่ารำคาญจริงๆเชียว ฉันน่ะตั้งแต่เรียนอนุบาลยันจบมหาลัย ก็ไม่เคยมีแฟนกับเขาเลย หน้าตาฉันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอกนะทุกคน แค่หน้าเป็นสิวนิดหน่อย นิดเดียวเอง จื๋ย เพื่อนฉันก็บอกว่าให้ไปรักษาสิว แต่ยิ่งช่วงนี้เครียด สิวเลยยิ่งบุกจนแทบไม่มีที่จะให้ขึ้นแล้ว <laughs> วันนี้รู้สึกว่างๆไหนเช็ค Facebook หน่อยสิ การแจ้งเตือนเป็นศูนย์โอ้โห ขนาดในเฟซยังไม่มีใครมากดไลค์ฉันเลย โอ้โห ยายดาวเพื่อนของฉัน แฟนมันซื้อกุหลาบให้ช่อโตชะมัด อิจฉาจังเว้ย เมื่อไหร่ฉันจะมีแฟนกับเขาบ้างนะ ทักหายายกิฟดีฟ่ายายนั่นยังไม่มีแฟนเหมือนฉัน นี่กิฟวาเลนไทน์นี้แกไปดูหนังรักกับฉันมา จะบ้าหรือยายหมวย นี่มันเพิ่งจะปีใหม่ แกจะมาชวนอะไรตอนนี้ อีกอย่างใครก็ไปดูหนังรักในวันวาเลนไทน์กับเพื่อนสาวยะ อ้าว ก็แกยังไม่มีแฟน ฉันก็ยังไม่มีแควน เราก็ไปดูด้วยกันได้นี่ ใครว่าฉันยังไม่มีแฟน เอ้ย แฟน แกนี่มันชวนให้ภาษาวิบัติตลอด ฮะ แกมีแฟนแล้วจริงเด้ จริงจ้ะ จริงแท้แน่นอน <laughs> ฮะ งั้นในกลุ่มเรา ก็เหลือแต่แกอยู่บนคานทองไง <laughs> ใหญ่กิฟแกไม่ต้องมาเยาะเย้ยฉันเลยนะ แค่นี้แหละ อ้าว งั้นซะแล้ว ฉันตัดสายยายกิฟ มีแต่ฉันที่ยังเป็นโสดเหรอเนี่ยเชอะไม่สนหรอก นอนเล่น TikTok ดีกว่า เอ้ย เมื่อคืนดู TikTok ลามไปดูซีรีส์ใน Netflix แทบไม่ได้หลับได้นอนเลยฉัน กรี๊ดสิวขึ้นอีกแล้ว เฮ้อจะขึ้นอะไรกันนะกันหนาไม่สอนแล้วนอนดีฝ่า กิจวัตรประจำวันของฉันก็ประมาณเนี้ย ยิ่งช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้เพราะโควิด เลยอยู่บนเตียงแทบจะ 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ไหนเช็คเฟซบุ๊กหน่อยสิ กลเม็ดวิธีหาแฟนให้ทันก่อนวันวาเลนไทน์โอ้โห คอนเทนต์น่าสนใจแฮะ ไหนคลิกเด้ เพียงซื้อรูปปั้นแมวกวักรักไปบูชาเช้าเย็น ท่านก็จะได้พบเนื้อคู่ ราคาเพียง 1,999 บาท เอ้ย เราขายของฉันอีกแล้ว น่าเบื่อจริงๆ 3 เหตุผลที่คุณยังไม่มีแฟน ไหนดูสิ ข้อที่ 1 ไม่ออกไปเจอโลกกว้าง เฮ้ย โควิดมาแบบนี้จะให้ออกไปไหน ข้อที่ 2 ไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่จะได้เจอคนที่ใช่ เอ๋ ฟังข้อนี้แล้วยิ่งงงแฮะ ข้อที่ 3 ก็ไม่ดูแลตัวเองจะมีแฟนได้ไง หือ ไม่ดูแลตัวเองเหรอ ฉันส่องกระจกดูตัวเอง จื๋ย ก่อนแรกคงต้องรักษาสิวก่อนแฮะ ยายดาวไง หน้ามันใสขอไปหามันดีกว่า นี่ยายดาว ทำไมแกหน้าใสไร้สิว แกทำยังไงอะ ยายหมวย ก่อนที่แกจะรักษาสิว แกต้องปรับพฤติกรรมตัวเองก่อนแจ ยังไง ไหนเหลาสิ ห้ามนอนดึก แกต้องนอนก่อน 5 ทุ่ม กินของอ้วนๆและไม่มีประโยชน์ให้มันน้อยๆ กินน้ำเยอะๆ ล้างหน้าให้มันถูกวิธี ไม่ใช่ถูปืดไปปืดมาแล้วจบ แล้วก็ออกกำลังกายด้วย ไม่ใช่นอนแช่อยู่บนเตียง เข้าใจ โห แกทำทั้งหมดนั้นเลยเหรอยายดาว แน่นอน ไปเลย อยากหน้าใสต้องเริ่มนะบัดนาว เข้าใจ เข้าใจ ก็ได้ นอนเร็วเหรอ ได้ งั้นคืนนี้ฉันจะงดดูซีรีส์ 5 ทุ่มนอน ตื่นมาดื่มน้ำ2 แก้ว ออกกำลังกายง่ายๆเรียกเหงื่อ and down up and down up and down ว้ายเหนื่อย วันนี้งดกินมาม่าแล้วกัน กินไข่ต้มกับข้าวกล้อง ใส่ผักลวกด้วยอ๋อเหอประหยัดและมีประโยชน์ ล้างหน้าทวนรูขุมขน ชิบชิบชิบเอาละเอาน้ำล้างออกเบาๆ โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันแฮะ แต่เพื่อหน้าใสไร้สิว เราต้องทำได้ เฮ้ย มันได้ผลจริงแฮะ แถมได้กำไร ตรงพุงยุบด้วย ถ่ายรูปแบบไม่ง้อฟิลเตอร์ลง IG ดีฝ่า หน้าใหม่ แบบไม่พึ่งมีดหมอ อิฮิอิฮิ น่ารักอะหมวย อ่าฮะแลดูหน้าใส ผิวอิ่มน้ำสุดๆ ไปทำอีหยังมา บอกเคล็ดลับแน่หมวย ปาด งามคัก โอ้โห ปังบุเรเย่ไปเลยจ้า คอมเมนต์ถล่มทลาย แต่เอ๊ะ นายไบรท์เพื่อนสมัยเรียนมหาลัยมากดไลค์ฉันด้วยกรี๊ดนายไบรท์ฉันแอบชอบมันนานมากแต่เขาเป็นถึงเดือนคณะ มีเหรอจะมาแรยายหน้าสิวอย่างฉัน เลยทำได้แค่แอบปลื้ม นี่ก็เกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย ว้าย แต่วันนี้เขามากดไลค์ฉันด้วย ดีใจสุดๆ
หวัดดีหมวย
หา เขาทักฉันมาด้วย ว่าไงไบรท์สบายดีไหม
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แถมหน้ายังเป็นสิวด้วย อยากปรึกษาหมวยจัง
ปัดโถ่เอ้ยก็นึกว่าจะมาจีบ อุตส่าห์ดีใจ ตั้งแต่นั้นฉันก็คอยให้คำปรึกษาไบรท์เรื่องรักษาสิวมาตลอด คุยไปคุยมาก็กลายเป็นคุยกันทุกวัน จนกระทั่งก่อนวันวาเลนไทน์
หมวย เรามาเป็นแฟนกันนะ
อะไรนะ
ตอนแรกก็แค่อยากให้หมวยช่วยดูแลสิว แต่ตอนนี้อยากให้หมวยช่วยดูแลหัวใจด้วย จะได้ไหม
ได้ ฉันตอบแบบไม่ต้องคิด กรี๊ดนางหมวยจะได้ลงจากคานแล้วแจ แล้วตั้งแต่วันนั้น ฉันกับไบรท์ก็คบกันเป็นแฟน ต้องขอบคุณสูตรรักษาสิวของยายดาวจริงๆ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย